ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ใบทองกับน้องออมทองอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อควานจะพาไปเดินเล่นนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ พาไปเดินออกกำลังกายข้างนอกนะคะ ค่ะ กินหญ้าข้างทางนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้ฟ้าครึ้มนะคะ พ่อควานต้อง อยู่ข้าง น้องออมทองนะคะ พี่ใบทองโตแล้วนะคะ ก็จะเดินตามนะคะ รู้จักความแล้วนะคะ น้องออมทองก็จะกลัวกลัวตื่นตื่นนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ มีพี่มาด้วยก็เลย ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ เดินเร็วมากๆเลยนะคะ อืม เด็กอ้วนของเรากินหญ้าเก่งนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา เด็กๆนะครับมาเดิน กินหญ้าข้างทางนะครับ ชมบรรยากาศหน่อยนะครับผม นานๆได้ออกมาทีนะครับผม นานๆได้ออกมาที พอได้กินหญ้าข้างทางนะครับ นานๆก็จะได้ ออกมาทีนะครับมีพี่ใบทอง มากับน้องนะครับ มามากินหน้าอย่ากินอยู่
น้องออมทองก็จะไปอย่างเดียวเลยนะคะ
หญ้าสวยครับผมหญ้าสวย
ใช่ค่ะ หญ้าสวยนะคะ
มา เฮ้ยนะ
อ้าว พี่ใบทองกินอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนน้องก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
นานๆก็จะได้ออกมาทีนะครับผม
ค่ะ
นานๆออกมาทีนะครับ อ่า
น้องออมทองเหมือนจะเล่นมากกว่านะคะ
ทายที่แล้วนะ ทานาดิ มาเอาท่อมา
พ่อก็คอยเรียกน้องออมทองตลอดเลยนะคะ
มามากินหน้าอย่ากินอยู่
พอเห็นหญ้าเยอะก็ไม่ค่อยกินนะคะ ไม่เหมือนพี่ใบทอง
เล่นมา
พี่ใบทองกินกินใหญ่เลยนะคะ
เออ
อืม เป็นอะไร
อ๋อ
อืมอ่ะยืนกินเฉยๆกินเฉยๆอ่ะยืนกินดีๆ แหน่ไม่กินอีกนะคะ ไม่รู้ว่าดมหาอะไรนะคะ
ที่ใบทองนานๆออกมาทีนะครับก็จะกินเยอะหน่อยเดินไปอืมเนาะ
อ่า <laughs> เอามาเห็นหญ้าเยอะไม่กินอีกแน่กลัวอะไรฮะ
เดิน มามา
พี่ใบทองไม่ค่อยกลัวนะคะ เพราะว่าพี่ใบทองโตแล้ว กินหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ
นี่นะครับมาให้ชมบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับผม
ค่ะ
ภูเขานะครับ
รอบๆที่นี่นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ
บรรยากาศดีมากเลยไอจีน่าอยู่
นี่นะคะภูเขานะคะ
มา
ค่ะ น้องออมทองดูเหมือนจะตื่นตื่นกลัวๆยังไงไม่รู้นะคะ พ่อควานก็ต้อง ใช้ตะขอเกี่ยวหูไว้ตลอดนะคะ พี่ใบทองก็อยู่ทางนู้นนะคะ ยืนกินทางนู้นนะคะ พ่อควานก็ต้องอยู่ข้างน้องออมทองตลอดเลยนะคะ
เพราะว่าน้องทองไม่ได้ถือติดโซ่มาครับ
อ๋อ น้องออมทองไม่ได้ติดโซ่มาใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ถ้าวิ่งก็ต้องวิ่งไปไกลเลยนะครับถ้าตื่นนะครับ
ส่วน <laughs> ค่ะถ้าตื่นอะไรนี่ก็ต้อง ก็ก็ต้องวิ่งไปไกลเลยนะคะ ส่วนพี่ใบทองติดโซ่มาด้วยนะคะ พี่ใบทอง พี่ใบทองไม่ค่อยตื่นอะไรง่ายๆนะคะ ค่ะ ถ้าน้องนี่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะควานต้องอยู่ข้างๆตลอดเลยนะคะ นู่นนะคะ พี่ใบทองกินอยู่ทางนู้นนะคะ เพราะความไม่ต้องยืนข้างเลยนะคะ เอ๊ะอร่อยไม่อ้วน หืม พี่ใบทองก็เดินมาหาน้องแล้วนะคะ นี่เพราะความไม่ต้องสั่งเลยนะคะ อืม
อ๋อ
อะไรดูอะไร หืม
เดินเดิน มา
จะไปอย่างเดียวเลยนะคะหนูไปแล้วพ่อควานไปแล้ว
มามามากินได้เยอะ
มานี่มานี่มานี่ เวลาพาออกมากินหญ้าไม่กินนะเนี่ย
อืม
นี่ เดินเล่นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ดูพี่ใบทองเขากินสิหนู
ฝึกให้ชินด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็ฝึกให้ชินด้วยนะคะ อืม
เอ๊ะเนาะ เหยียบหญ้าเลยเนาะมา
อยู่นั่นแหละ อ
อืมื
ม น้องออมทองกินหญ้าเหมือนจะรีบมากเลยนะคะ กลัวพี่จะแย่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> พี่ก็เดินนำหน้าน้องเลยนะคะ อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่ะ ค่อยๆกินเป็นทีละนิดทีละนิด
หญ้าสวยด้วย
อืมหญ้าสวยกินตรงนั้นทีตรงนี้ทีเสียดายหญ้านะคะ
นี่แหละครับผมวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ก็อยากจะนำเสนอบรรยากาศดีๆแล้วก็การเป็นอยู่ของช้างที่นี่นะครับ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ศึกษาไปด้วยนะครับ การเลี้ยงช้างพลายนะครับผม ก็ มุมก็สวยครับอีกมุมหนึ่งเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ safety อย่างเช่นก็คือเราต้องมีโซ่ติดไว้นะครับผม
ค่ะ
อ่าถ้าว่าเราไม่มีโซ่เวลาเราออกมาข้างนอกนี่เวลาตื่น เราก็เวลาเขาวิ่งอย่างนี้นะครับ เราไม่มีโซ่ไป จับเขาก็ยากจะลำบากนะครับผมเขาก็จะวิ่งไปขาเปล่านะครับ อ่าถ้าติดโซ่ไว้ก็ดีนะครับผม
จะได้เวลาเขาวิ่งก็ดึงโซ
อ่าจะได้ safety ป้องกั่นนะครับป้องกัน่
ใช
ต่างๆได้นะครับถอย นานๆก็จะได้ออกมาทีนะครับผมนานๆนะครับ อันนี้ก็คือตรงหน้าสวนเลยนะครับผมที่ผมทำงานนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยมองไปแต่ก่อนก็มี
ตรงนี้นะคะ
ไอ
หน้าปางนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนรถทัวร์จอดเต็มนี่เลยนะครับผมแต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อย อ่าไม่มีใครเลยนะครับไม่มีใครมาเลยนะครับก็อยากให้โควิดหายไวๆนะครับเราก็จะได้ อ่ามีงานทำนะครับ มีรายได้นะครับ มามามา ให้เขาออกมาเดินออกกำลังกายผ่อนคลาย นะครับผมวันนี้นะครับ มากินหญ้านะครับเขียวๆ
ค่ะ
ตามทางนะครับ
พี่ใบทองมากินหญ้านะคะ ส่วนน้องก็มาเดินนะคะ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ จะมุดไปไหนนะมุดไปไหนมานี่มานี่
มามา กองกลางแล้ว
อือหือพุงกลางแล้วนะคะ น้องก็จะโตเท่าพี่แล้วนะคะ ดูจากด้านหลังนะคะ นี่เหลืออีกนิดเดียวนะคะ จะโตเท่ากันแล้วนะคะ อ่า
ท้ายเท่ากันแล้วท้าย
อ่า บันท้ายเท่ากันแล้วนะคะ ตูดน้องออมทองก็เบ้อเร่อนะคะ พี่ใบทองก็ใหญ่เบ้อเร่อนะคะ ชอบแย่งกันนะคะ เวลากินหญ้านะคะ กินกอเดียวกันนะคะ ก็แย่งกันนะคะ นี่พี่ดึงน้องก็ดึงนะคะ น้องก็ไม่ยอมนะคะ มาถ่ายทางนี้ก็ไม่เห็นน้องเลยนะคะ พี่ใบทองตัวใหญ่นะคะ
ครับผมก็จะ นี่แหละครับผมวิถีการเป็นอยู่นะครับให้ชมบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะให้เขาเดินไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะพาเขากลับไปพักผ่อนนะครับผม ก็ฝาก ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ นะครับ